อะไรเนี่ยอะไรอะไรเขาจะไปไหนป๊า เขาบอกว่าที่ดิสนีย์แลนด์เขาขอซื้อตุ๊กตา
อันนี้หนูขอตุ๊กตาคือมีอยู่ช่วงนึงอะหนูชอบแพนโดร่าแบบสร้อยข้อมือมากที่มันมี charm ใส่ได้อย่างเงี้ยแล้วหนูขอตุ๊กตาสามสี่ตัวนั้นน่ะบอกว่าถ้าเกิดให้ซื้ออันนั้นน่ะจะไม่ขอสร้อยแพนโดร่าตลอดชีวิตแต่อันนี้มาดูแหวน เพราะฉะนั้นมันได้
ไม่ใช่มันเป็นแพนโดร่าเหมือนกันนะ
นี่แต่แม่ดูดิมันน่ารักมาก
อันนี้มันสีม่วงอ่ะเหมือนไอ้สร้อยที่ที่เราซื้อที่สำเพ็งเส้นละสิบบาทเลยอ่ะ
ไม่เหมือนสร้อยคอน่ารักมากเลยปาโชคดีมากที่หนูไม่เจาะหูเพราะไม่งั้นหนูจะซื้อต้มหูทุกวัน
ตุ้งหูทุกวัน เออเนี่ยเราต้องยับยั้งไม่ให้เขาเจาะหูดีกว่าไม่งั้นแย่แน่เลยอ่ะ
ใช่เพราะเพื่อนพาไปช้อปปิ้งแบบต้มหูบ่อยมากแล้วหนูไม่ได้เจาะหูไงเราก็ใส่ charm น้อยๆก็ได้เห็นไหม
สีชมพูอะเหรอ ชอบสีชมพูเหรอน่ารักเนอะอย่างเออ
เนี่ยหัวใจอย่างเงี้ยขอพี่เขาลองใส่มาแหวนหัวีใจหัวใจได้
ขอดูส หัวใจสีชมพู
แม่ลองใส่ไหม
ไม่ลองอ่ะ
นี่น่ารักมากน่ารักมาก
เออเออ เออ แต่สีนี้ใส่แล้วมัน ไม่ค่อยไม่ค่อยแจ่มอ่ะ
ฮะ
สี rose gold อ่ะเนาะ
สีแบบเงินเงินดีกว่า
ใส่แล้วมันสีมันกลืนกับผิวอ่ะมันไม่ค่อยแจ่มสีมันไม่ค่อย
อ่า
อืม
แจ่ม
สีแบบพวกนี้สวยกว่าเนอะ
นี่เราสีเงิน
ใช่สีเงิน เล็กๆอย่างเงี้ย
นี่อันนี้ถูกหน่อยเห็นไหมว่าแต่ว่าไม่ค่อยชอบ น่ารักมากแม่
อันนี้มันจะคล้ายๆอันอันนั้นเนอะแต่ว่าเป็นสี
นี่หนูชอบมากเหมือนแหวนแต่งงานเลยอะ
จริงเหรอ
แต่มันหลวมไปเฉย
ไม่แต่แหวนหนูใส่แล้วหายจิ๋วถ้าถ้าหนูใส่หนูจะเอาเป็นสร้อยข้อมือดีกว่าจริง
ใช่ วันนั้นเธอก็โบกแล้วมันกระเด็นหายไปนะ
ไม่ใช่ถ้าเกิดว่ามัน ถ้าเกิดมันดีหนูจะไม่ทำไม่กล้าทำหายไงมันทำหายไม่ลงอะ
อืม ไม่จริงอ่ะมันคน
อืมไม่เกี่ยว
จริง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 
ถ้าสร้อยข้อมือมันจะไม่หาย
สร้อยข้อมือไม่เคยหายเลยแหวนน่ะหายหลายครั้งแล้ว
สวยมากอันเนี้ยอุ้ยแป๊บนึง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 
เอออันเนี้ยน่ารักกว่าเพราะว่าอันหัวใจนั้นน่ะมัน
รู้สึกว่ามันเหมือนแบบแหวนแต่งงาน
อันนี้มันเป็นดาวแฉกเห็นไหม มันไม่เหมือนแหวนนางงานแหวนนางงานมันจะไม่ได้เป็นแบบนี้ลูก
มันมันเล็กๆไปไม่ใช่แป๊บนึง ถ้างั้นแม่ออกเงินแค่ค่าเส้นให้หนูได้ไหมงั้นแล้วชามหนูเสี่ยงหมดเลย
เฮ้ย
อืม
ไหนเราสัญญากันว่าเราจะไม่ซื้อแพนโดล่า
ไม่ใช่ก็แบบแม่ไม่ต้องซื้อให้แม่ออกแค่ค่าเส้นแล้วเดี๋ยวหนูซื้อชามเอง
เดี๋ยว แม่ไม่ต้องซื้อให้แต่แม่ออกค่าเส้นสร้อย
แล้วเดี๋ยวหนูซื้อชามเองมัน
แปลว่าซื้อให้หรือเปล่า
ไม่เส้นมันถูกไงแล้วเดี๋ยวหนูซื้อชามเองไอ้พวกชามชามชามอะที่มัน
แต่มันถูกไปเท่าไหร่ครับ
ที่มันแพงเกือบแบบแบบไม่ถึงไม่ถึงสามสี่พันหรอกแม่ลองถามเขาดูลองถามเขาดู
ฮะ แต่คือเส้นมีกี่แบบ
นี่เส้นมันจะเป็นแบบนี้
เนี่ยมันจะมีแบบนี้หรือแบบนี้เนี่ยหรือแบบนี้เนี่ย
ถ้าเด็กๆก็ต้องเป็นสีเงินอะ
เนี่ยหรือว่าเราเราเราเลือกชามเองเห็นไหมมันก็จะมีแบบนี้หรือแบบนี้หรือแบบนี้หรือถ้าเราชอบเราสี
นี่ไงแบบนี้ก็มีเนี่ยเส้นบางๆ
นี่น่ารักมากเนี่ยตรงที่ปิดมันจะเป็นหัวใจมันมีแบบหลากหลายนะเราก็เลือกชามเล็กๆพอนะนิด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 แล้วมันจะไม่แพงแต่ถ้าเกิดว่าแบบเราซื้อชามแบบเยอะๆมันก็จะแพงไงป้าอันนี้คุ้มกว่า
นี่ไง อันเนี้ยมันก็จะเป็น
Perfect gifts for your daughter.
ไหน for your daughter อยู่ ตรงไหน
Perfect gifts for your daughter.
ใส่เอง for your daughter วันนี้เลยเหรอ
อืม อืมอ๋อเกิดล่วงหน้าแล้ววันเกิดจะไม่ขอ
ของขวัญวันเกิดล่วงหน้าแล้ววันเกิดหนูจะไม่ขอ
แม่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  รักแม่
เขาบอกว่าเดี๋ยวเขาจะให้เราหอมแก้มทุกวัน แม่ไม่เอาแม่อยากแค่นอนหัวค่ำตื่นเช้า
เอองั้นแต่หนู
สามพันห้าราคาเริ่มต้น
แม่แค่ซื้อเส้นให้ หนูบอกแล้วว่าไม่ถึงสี่พัน
ว้า หลุดหายทีนี่ช่อหนึ่งหมื่นเป็นหมื่นนะ
เอาเริ่มต้นคืออะไรฮะเริ่มต้นคำว่าเริ่มต้นคืออะไรครับฟังดูน่ากลัวมากนะ
คือมันก็ มันก็คือแบบเรียบสุดมั้ง
ก็ถ้าเกิดว่าหนูซื้อแบบแพงๆไม่ใช่ตลกแล้ว
แบบนี้หรือเปล่า แบบเชือกหรือเปล่า อย่างนี้ก็จะแพงขึ้นมาแพงขึ้นมาไง มันก็จะมีแบบมีนู่นมีนี่ไม่เหมือนกัน ถ้าเป็นสร้อยข้อมือเนี่ย
ค่ะ
ที่สำหรับที่จะใส่เม็ดนู่นนี่ได้ก็จะต้องเป็นแบบพวกนี้เหรอคะ
ใช่แล้วชอบหัวแบบไหนคะเดี๋ยวพี่ดูไซส์ให้ค่ะ
แบบมีแบบหัวใจ
หัวใจ two-tone นะคะ
ราคาเท่าไหร่คะอย่างนี้
สี่พันห้าร้อยค่ะ
มันแก๊ปด้วยอะไรอ่ะ
อืม
ไซส์นี้พอดีนะคะต้องเผื่อใส่
อ๋อ
charm ด้วย
อืม
อันนี้อยู่ด้านหลังอันนี้ก็ใส่ charm ด้านหน้า
อันนี้เท่าไหร่คะที่มีหัวใจ
ผิดใจหัวใจ
ที่อ่าหัวใจ infinity สามพันบาท
อันนี้มันเป็นวัสดุอะไรอ่ะ
เป็นเงินค่ะเงินแท้เก้าสองสิบห้า
เป็นเงิน อืม งั้นเดี๋ยวมันก็จะหมองใช่ไหมเราต้อง
มีหมอนตามการใช้งานเราส่งทำความสะอาด
อืม อันนี้ที่ถูกกว่านี้จะเป็นสีเรียบเหรอคะ
เอ่อถ้าเริ่มต้นสามพันห้าร้อยค่ะอันนี้ค่ะสามพันห้าร้อย
อ๋อ เป็นหัวใจเหมือนกันแต่ว่า
หัวใจเหมือนกันแต่ไม่ใช่มีสีแล้วก็อันนี้
อ๋อ อันเนี้ยมันแพงเพราะว่ามันเป็นสีโรสโกลด์
อ่า rose gold เป็นเงินเป็นทองสิบสี่เค
อืมน่ารักมากเลย
<laughs> อืม
ตอนนี้ก็จะเป็นซื้อสองชิ้นลดสิบห้าเปอร์เซ็นต์สามชิ้นยี่สิบ
โอ้เห็นไหม
แล้วก็สี่ชิ้นลดยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์
สี่ชิ้น
เฮ้ยแล้วแบบนี้เรียกว่าสองชิ้นไหมครับ
สองชิ้นลดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ค่ะชิ้นละสิบห้าเปอร์เซ็นต์
อืม
ด้านหลังก็ไม่ต้องเอาสวยๆสิลูก
ฮะ
ใช่ ด้านหลังอ่ะ
ด้านหลังอ่ะ
ตรงนี้แล้วก็หัวตรงนี้ก็ได้
หนูก็ประหยัดไปได้พันหนึ่งหนูเอาตรงนี้เป็นสีเงิน เพราะว่าอันเนี้ยแพงกว่าพันหนึ่งโชว์ข้างหน้าแทน แทนที่จะเก็บเงินเนี่ยใช่ไหมอ่ะปาว่าไหมล่ะ
อ่าอ่าก็ได้ก็ได้
อืม
เพราะอันเนี้ยมันอยู่ข้างหลัง
ได้
มันไม่เห็นนะลูกว่ามันเล็กนิดเดียวเอง
มันเล็กใช่ อันนั้นน่ะดีกว่า
ก็ใส่ charm แค่นี้พอเป็นแบบ
สอง
center แล้วก็ตึ๊ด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 แค่นี้พออย่างเงี้ยมันก็จะเต็มเกินใช่ไหมล่ะ
ไม่แล้วสร้อยเส้นเนี้ยดูสวยกว่าอีกจิ๋วเนี่ยมันดูบางๆดีไม่ชอบเหรอ
เท่ากันเพียงแต่ว่าตรงปลายไม่เหมือนเส้นสร้อยเส้นเท่ากัน
เออ
สร้อยเส้นเท่ากันเป๊ะเลยปาแต่ว่าตรงปลายอ่ะอันนั้นมันเป็นล็อกลึกใช่ป่ะแต่อันนี้มันเป็นเกี่ยว
มันก็แพงกว่า
คนละแบบ อันนี้อันนี้จะถูกสุดแล้วใช่ไหมตัวสร้อย
ใช่ค่ะเริ่มต้นแล้ว
งั้นถ้างั้นก็เอาเงินก็ได้แล้วไปเน้นข้างหน้าแทนนี่สวยมากเลยหัวใจ infinity อ่ะ
เป็นหัวใจแล้วเป็น infinity
นี่ไงพึบใช่ไหมหัวใจ infinity แล้วมันแบบข้างในเป็นสีชมพูเห็นไหมเห็นไหม
อืม
มันจะค่อยตุ้งติ้งตุ้งติ้งน่ารักมากเลย
มันบอกที่จะซื้อเป็นสองพัน
แม่ซื้อแต่สร้อยแล้วหนูซื้อ charm เองไง ถ้าเกิดแม่ออกแค่สามพันใช่ไหมแล้วหนูออกไอ้แม่ออกแค่สามพันห้า
สาม
และที่เหลือหนูออกเอง
แม่ออกสามพันนะคะ
แหม่ตอนแรกบอกมาดูเฉย
ไม่งั้นวันนี้เอาแค่นี้ก่อนก็ได้แล้วเดี๋ยวค่อยเพิ่มอืม
ๆแล้ววันหลังค่อยมาเติม แต่ไอ้ห้อยๆมันควรจะมีอันเดียวถูกไหม
เนี่ย หนูว่าแบบเนี่ยเป็น charm สีชมพูอย่างงี้น่ารักให้มัน match กับอันเนี้ย เฮ้ยนี่นี่นี่แบบข้างในเนี่ยเพราะมันจะได้เข้ากับอันนี้
ถ้าในอนาคตเราจะเติมตัวชามเยอะๆเต็มๆเส้นน่ะ
เดี๋ยวมันจะใส่ไม่ได้
มันจะคับไงฉะนั้นเราอาจจะต้องเผื่อตัวสร้อยเอาไว้เอาไว้ก่อนเลยเข้าใจป่ะเออแต่ว่าเวลาใส่แล้วตอนที่ยังไม่ชามไม่เยอะอะมันอาจจะหลวมหน่อย
ใช่
แล้วถ้ามันหล่นไม่หล่นหายอ่ะ
เออแต่เดี๋ยวก็พิมพ์บอกว่าอาจจะไม่ได้
แต่มันก็จะใส่ง่ายขึ้นด้วยนะคะเพราะว่าเราต้องใส่เองต่างกันแค่หนึ่งเซน
อ๋อ หนึ่งเซน
เนี่ยมันก็ต่างกันเท่านี้นี่เห็นปะ
เพราะว่าถ้าอนาคตหนูใส่เม็ดเม็ดอ่ะไอ้นี่มันจะคับไปเลย
เฮ้ยนี่ใส่
นิ้วโป้งนิ้วชี้บีบเลย อ่า
อ่าให้ดังแก๊ป
นี่ใส่ง่ายกว่าอันเมื่อกี้แต่ว่าเออ
ใช่แต่มันจะหลวมหน่อยมันจะต้องมีพื้นที่นะสำหรับเราใส่เอง
ไหนปล่อยแขนลง
งั้นแม่แม่หนูว่าถ้าใส่อันนี้มันก็สวยเหมือนกันนะสองด้านอ่ะ
ลองใส่
สองด้านเลยเหรอ
ลองใส่ดูก่อนไหม
สองเม็ดเลยเหรอ
สองเม็ดไงให้มัน balance
นี่เม็ดเท่าไหร่ อันเนี้ยมันเป็น stopper เหมือนกับว่าล็อกไม่ให้ charm มันวิ่งไปข้างหลัง
ใช่แล้วก็ตอนแล้วก็ตอนที่เราใส่
อ๋อ แต่ stopper เนี่ยก็น่าจะหลาย <laughs> เท่าไหร่
อ่าตอนนี้สองพันห้าร้อย
เนาะเห็นไหมไม่ได้แพงมาก
เฮ้ย
ลดชิ้นละยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ถ้าสี่ชิ้นวันนี้เลย
โอ้
stopper นี่
ถ้าสี่ชิ้นลดละยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะแม่
เดี๋ยวนะ stopper นะสองพันห้า เอาหนังยางมัดก่อนไหม stopper ใช่ไหมคะเขาจะใส่ตรงเนี้ยให้มันเหมือนกับมันจะเป็นตัวที่ฟิตหน่อยใช่ไหมแล้วมันจะ
มันสองพันห้าป่ะ
charm มันจะไม่วิ่งไปข้างหลังแล้วเวลาที่เราอะใส่เองอะไรเงี้ยมันจะ
ไม่ร่วง
ไม่รำคาญไม่ร่วงเออไม่ร่วงออกมาอะไร เม็ดหนึ่งอะสองพันห้าเม็ดหนึ่งหมายถึงอย่างเงี้ยนะคะ
ใช่ก็ลด
ไม่ใช่คู่หนึ่งใช่ไหม
ใช่ใช่ต่อชิ้น
ต่อชิ้นนะคะแล้วไอ้ตัวนี้มันจะเป็นตัวแบบคลิปอะใช่ไหมเป็นคลิปมันไม่ได้เป็นร้อย อย่างเงี้ย
นี่ไงเนี่ย
เขาก็จะใส่ไว้ตรงก่อนไอ้ตรงข้อมันใช่ไหม
ใส่ก่อนหรือใส่หลังก็ได้อยู่ที่นี่ชามเราอยู่ที่ step ประมาณเท่าไหร่อันนี้ก็วิ่งประมาณนี้
อ๋อ อ๋อ
นี่เนี่ยน่ารักขึ้นเยอะเลย
ไหน
สองพันห้าลด
ดูสิ
น่ารักขึ้นเยอะเลยเนาะ
ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์มันจะเหลือแค่อันละพันหนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบห้าเองนะ
เฮ้ยเห็นไหม
แพง <laughs> ดูสิบวกเนี่ยเท่าไหร่
ตอนลดกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ
ยี่สิบห้า
ยี่สิบห้ อะไรก่อนแม่ทำไมก่อน
ตังหนูตังหนู
เออ
ก็ตังหนูแต่ว่าแม่อนุญาตก่อนไง
จะมีตังค์เหรอ
มีตอนนี้มีอยู่ พอสำหรับ
เออ
ก็คือยังไม่ต้องเอาไอ้ตัวนั้นใช่ไหมเอาแบบ stopper ไปก่อน
ชอบเอาแค่นี้ก่อนเอาแค่นี้
แต่ stopper ก็สวยนะเพราะว่ามันมีความแวบด้วยเห็นป่ะ
ใช่มันสวยใช่ถ้าวันหลังเติมเนี่ยก็จะเติมอันตัวนั้น something between นี้ ใช่ไหมนี้
ลองใส่ให้ดู
นี
อุ้ยส้วยมาก
อุ้ยสวย
ว้าว
กรีดกราดขึ้นมา
โอ้ยก็สีชมพูสองอันนี้อีกอันละสามพันนะใช่ไหม
ไหน ใช่หมดเนี่ยเป็นหมื่นนะ
ไม่แต่ว่าวันนี้ถ้างั้นวันนี้ก็ยังไม่เอาสองอันนี้แล้วเดี๋ยวของของวันเกิดปีหน้าค่อยมาซื้ออัน
อืม
อีก
นี้
แต่ปาว่าไม่มีอะสวยกว่ามันดู
ปีหนึ่ง
อ้าว
เยอะไปจริง มีแต่ stopper กันเนี้ยโอเคอ่ะรวมเป็นเท่าไหร่ครับน้อง
อ๋อแค่ stopper นะคะ ยังไม่อามูราโน่นะคะ
อ่า
อันนี้เฉพาะ
แค่ตัว stopper
เส้น charm
ตัปเปอร์
and stopper สองชิ้นลดแล้วยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์เหลือ
แปดหกสองห้า
แปดพันหกร้อย ซึ่งเขาบอกว่าเขาแม่ออก สามพัน เธอจะต้องออก ห้าพันหกร้อย เลยนะ
เอาเหรอ
อ่า
เอา
<laughs> เงินของเธอเลยนะ
อือฮึ
อ่ะ แล้วนี่นะแบบว่าไม่ต้องไปดูคอนเสิร์ตเลยแล้วของติ่งไม่ต้องซื้อ
ไม่ก็ถ้าทวงเงินจากเพื่อนได้หนูจะมีเงินเหลือประมาณหมื่นกว่าบาทไง
ไปทวงมาเลยไปทวงมาเลย
เฮ้ยตอนแรกเขาจะซื้อแหวนดีกว่าเนาะ
ใช่ตอนแรกเขาจะซื้อแหวนวงละสองสามพันไปไปมามาทำไมแปดพัน <laughs> ฉันก็งงตัวเองอะไร เขาหลอกเรามาแน่เลยอะแล้วเขาบอกว่าจะไม่ซื้อหรอกสร้อยเขาจะเอาแหวน
มาดูเฉยๆใช่ไหมคะ
<laughs> หนูมาดูแหวนเล่นๆอ้าวมันเป็นเงินฉะนั้นมันอาจจะหมองตามการใช้งาน
พอจิ๋วดูใส่ใส่ไปมันจะเริ่มลำบาก
เริ่มดำๆเราก็เอามาคลีนที่นี่เขาก็รับคลีนได้ฟรีแต่ว่า
ฟรีใช่ไหม ตลอดอายุการใช้งานเลยครับ
อ่ายังไม่มีนโยบายเปลี่ยนแปลงตอนนี้ฟรีค่ะ
ตอนนี้ยังฟรีอยู่
ที่ไทยฟรีนะคะบางประเทศเสียค่าใช้จ่าย
อ๋อเฉพาะที่ไทยถ้าแพนโดร่าจากมา
ที่อื่นยังไม่ได้
นี่เราซื้อครบ หกพันห้าร้อย เขาจะแถมกระเป๋าใส่เครื่องประดับด้วยสวยจังเลยน่ารักมากอุ้ยสวยนี่ใส่แหวนใส่อะไร
เนี่ยหนูกำลังต้องการอยู่
อันนี้เป็นกระจก
หนูกำลังต้องการ
เลยเห็นไหม
ไม่ใช่มันแบบว่าเอาไว้ <laughs> สำหรับให้ซื้อเพิ่มโดยเฉพาะหรือไงฮะ
ใช่ค่ะลูกค้าใส่ให้เต็มเลยนะคะ
ใส่ให้เต็ม <laughs> มาซื้อเพิ่มนะคะอะไรอย่างงี้
ใช่ค่ะ
อ่าข้างล่างก็มีใส่ได้ชอบ
อุ้ยนี่ไง อยู่เราต้องมาซื้อ
ชมพูเลย
มากเลย
ตั้งทั้งร้านเลยเนี่ยต้องใส่ต้องให้บล็อกนี้มันเต็ม
ซื้อจนใส่ให้เต็ม รับประกันหนึ่งปีนะถ้าเกิดว่าใส่แล้วแบบเพชรเพิดหลุดหรืออะไรหักอะไรเงี้ยก็มาซ่อม
หาย
ซ่อมมาซ่อม
ถ้าหายล่ะ
หายก็ไม่ได้สิหายไปทั้งอันเลยเหรอไม่ได้มั้ง
อ้าว
อมยิ้มกินนะคะ
อ๋อจิ๋ว
ให้อมยิ้มชอบมาก
ผมยิ้ม
ห้ามฉีดน้ำหอมโดนหรือว่าพวกโลชั่นก็คือต้องฉีดน้ำหอมทาอะไรเสร็จก่อนแล้วก็ใส่สุดท้ายไงแล้วก็แบบว่าหลีกเลี่ยงพวกทะเลคลอรีนอะไรพวกนี้มันจะกัด
วันนี้ดีใจมากวันนี้ happy มากเลยมา
โอ้มาถ่ายคลิปที่ไรอาทิตย์ก่อนก็ได้ตุ๊กตาไปเพียบก็ happy อาทิตย์นี้ได้ น้ำหอมเครื่องประดับอะไรก็ไม่รู้เนี่ย
รักแม่มาก
พินตื่นง่ายๆ
หนูตื่นง่ายทุกวัน
ตื่นง่ายๆจะได้กินข้าวที่บ้านไม่ต้องไปกินในรถ
หนูแม่เรียกทีเดียวหนูเด้งตัวปั๊บเลย ไม่เคยปลุกยากหรอก
เออขอให้เป็นอย่างนั้น ค่ะ พี่เขาจะผูกริบบิ้นให้ด้วย
วันนี้ happy มาก
ส่งมอบก่อนนี่ท่านผู้ชมเป็นพยานส่งมอบนี่ของขวัญวันเกิดล่วงหน้านะคะวันเกิดไม่ต้องให้อะไรแล้วนะคะ Happy Birthday ล่วงหน้านะจ๊ะลูกเป็นนางสาว
โหตั้งเดือนธันวาเดี๋ยวแม่ก็ลืมแล้วแหละ
ไม่ใช่เพิ่งอีกไม่กี่เดือนเองเป็นนางสาวนี่ดูวันนี้ดูวันนี้ หืมไปกลับบ้านกันเถอะเครียดมาก <laughs> ตอนแรกตอนแรกบอกมาดูแหวน เฉยๆเล่นๆแหวนวงไม่กี่พันสองพัน
มาดูเฉยๆเนาะแม่มาดูเฉยๆเนาะแม่
แล้วไปเป็นแปดพันเนี่ยโอ้ยปวดหัว
มาดูเฉยๆเนาะเนาะ